สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวินนี่ ไดอารี่นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสำนักสงฆ์เขาพระครูอีกนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเคยมาเมื่อเมื่อหลายปีก่อนเนาะ ประมาณสักสองสามปีได้แล้วมั้งคะ
ค่ะ
แต่วันนี้เราก็จะขึ้นสองแถวนะคะ
ขึ้นเขาไม่คล่องรถไม่มีแรง
ตอนนี้รถขึ้นสองแถวเป็นทางขึ้น
อ่า อันนี้เขามีรถสองแถวรับส่งนะคะเพื่อนๆคนละยี่สิบบาท ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเอารถขึ้นไปเราก็นั่งสองแถวขึ้นไปได้นะคะ เพราะว่าทางขึ้นก็ค่อนข้างชันหน่อยนะคะเพื่อนๆถ้า
อันจุ๊บ
ชัน
อ่า
เอาก็ขับขึ้นได้นี่
อ่า
ขับขึ้นได้
แต่ว่าก็ขับขึ้นได้นะคะ ถ้าถ้าคนสะดวกที่จะเอารถขึ้น แต่วันนี้เราเราจอดรถไว้ที่ปั๊มบางจาก
ติดซอยติดปั๊มรถ
อ่าซอยติดปั๊ม เนี่ยนี่นี่เรากำลังนั่งสองแถวขึ้นไปนะคะ เราจะพาไปดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่เราเคยพามาเที่ยวก่อนหรือเปล่า เที่ยวก่อน เที่ยวก่อนเรามามันก็ยังเงียบอยู่นะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดให้ให้คนขึ้นไปมากมาก
ทางขึ้น
แต่อันนี้ทางขึ้นนะคะเพื่อน
เอาก็สวยดีนี่
ถึงแล้ว
ขึ้นมาแป๊บนึงแล้วก็ถึงแล้วนะคะ
อันนี้ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้วดูวิวทางลานจอดรถ
มีลานจอดรถสะดวกสบาย สามารถชมวิวได้ค่ะ
สวย
อ๋อ
คนละยี่สิบบาท
จุ๊บ
ค่ะ
ไปกลับจอดอันนี้จอดแล้ว
นั่ง นั่งไม่ถึงห้านาที
จอดหรือยังเขายังไม่จอดค่ะ
จุ๊บโอ้ดูชมวิวข้างล่างอะสวยจัง
ข้างบนมีที่ชมค่ะ
ลงเขาใช้เกียร์เก่า
ลงเขา
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปข้างใน
สวยงาม
วันนี้วันนี้ก็เป็นวันวิสาขะ
อุ้ยชมวิวเห็นไหมฮะ
วันพระวิสาขะคนเยอะ
คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่ วันนี้เรามาถึงสายแล้วเนาะ <laughs> ควรจะแวะนู่นแวะนี่
สาย
นะคะ
ถึงที่จอดรถแล้วค่ะถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะถึง เราก็จะลงรถเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกันนะคะ
เท
ไป
เพื่อน
ทองหล่อพระด้านในก็จะมีสร้างวัดด้วย
ชมวิวก่อนพาเข้าไปชมวิว
สร้างโบสถ์แล้วก็ตรงนี้เป็นวัดที่พักด้วย
ไปจ่ายค่ารถก่อน
นานชมวิวนี่ไง
ศรัทธาวัด
จ่ายค่ารถก่อน ตอนนี้เขาเริ่มสร้างที่จอดรถและที่จุดชมวิว เพิ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆหลังจากปีหลายปีก่อนที่เรามาที่เรามา สวย
ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะจ๊ะ ถ้ามีเงินสดก็ใส่เงินสดถ้าไม่มีก็สแกนแลกตังค์ได้เหมือนกันนะ
ไปไหว้พระก่อน
เพราะว่าทำบุญตามศรัทธาจ้ะพี่จ๋า
วิวด้านนู้นสวย
หยิบดอกไม้ธูปเทียนไปก่อนนะ พระประธานอยู่ฝั่งนู้นจ้ะไปไหว้พระประธานตรงข้างพระอาจารย์จ้ะ
ลานฟู
ที่เป็นองค์ที่เขียนว่าหลวงพ่อทันใจนะจ๊ะ
อ่ะ
แล้วก็ปิดทององค์ยืนจ้ะ
นี่เขาทำใหม่
มาแล้วมาตรงนี้กันก่อนนะจ๊ะมารับดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนจ้ะคุณพี่จ๋า
เราไปทำบุญก่อนนะ
นี่ก็ภายในสำนักสงฆ์นะคะเพื่อน ภายในสำนักสงฆ์เขาพระครูนี่ก็จะมีตรงเนี้ย เขาก็จัดน้ำตกน้ำพุน้ำตกเนาะ
ให้ดูเย็นสดชื่น
อ่าให้เย็นสดชื่น เขาทำสวยมากเลย
เขาทำให้เย็นไอน้
ทำสวยทำให้เย็นค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีร่มรื่น
ร่มรื่น
ำลูกไปถ่ายรูป
ร่วมบุญได้นะจ๊ะสร้างวัดกัน ร้อยยี่สิบบาทร้อยแรกซื้อปูนสร้างโบสถ์สร้างซุ้มประตูวัดที่พักผู้ปฏิบัติธรรมจ้ะ
นี่เดี๋ยวเราทำบุญก่อน
ส่วนด้านนี้ยี่สิบบาทนะไปรอพระกันได้จ้ะ
มา เดี๋ยวเราไปทำบุญก่อนอืม
ใครจะแลกตังก็มาตรงนี้นะผมอยู่ตรงข้ามพระอุปคุตจากป่าพญามาร
ไปไหว้ทางนู้นก่อนวันนี้
ก่อนกลับนะจ๊ะไปไหว้พระแนะนำอย่างนี้ไปไหว้พระขอพรเดินเที่ยวชมให้เรียบร้อยกันก่อนก่อนกลับก็มาสร้างวัดกับผมนะพี่นะขอไม่มากครอบครัวและพี่น้องได้ทำบุญใหญ่กันเนาะจ้า อ่าใส่นี่ร้อยหนึ่งแล้วใส่ตู้นึงยี่สิบนะจ้าแค่นี้เองใส่ร้อยหนึ่งอย่าลืมเอาเหรียญนี่ถ้าไม่ลืมนะใส่ร้อยหนึ่งหยิบเหรียญไปก่อนเลยส่วนอันนี้ใส่ยี่สิบหยิบแผ่นทองนะจ๊ะเขียนชื่อกันวันนี้ได้บุญใหญ่เนาะกลับไปนอนหลับฝันดีนะแล้วก็ระลึกถึงสิ่งที่เรามาทำไว้วันนี้เราได้สร้างวัดได้สร้างอาพระเนาะเราจะได้บุญใหญ่ทั้งสองกองบุญเลยจ้า
ทำบุญสร้างพระอุโบสถค่ะ
เอานมหรือเปล่า
เขียนชื่อของเราแล้วอธิษฐานเอาเนาะอ่าอธิษฐานเอา ใครไม่มีเงินสดสแกนจ้าสแกนทีเดียวเลยร้อยยี่สิบไม่ต้องแยกตู้เพราะว่าสแกนมันแยกไม่ได้เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านไปอธิษฐานจิตให้เองว่าญาติโยมคนนี้ทำอะไรให้อธิษฐานจิตเราไปก่อนว่าเดี๋ยวยังไงท่านก็เอาไปสร้างวัดวาอารามอยู่แล้วเนาะส่วนที่เหลือท่านก็ไป
อันนี้เรา ทำ ทำบุญสร้าง
เออเราจะสร้างวัด
ช่วยเหลือสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์อย่างเงี้ยจ้า
สร้างวัด
แผ่นทอง
อนุโมทนาสาธุที่รับเหรียญด้วย ขอไม่มากครอบครัวละหนึ่งร้อยยี่สิบนะพี่นะอ่า ใส่ตู้แล้วแม่อธิษฐานจิตแม่จ๋าอ่าส่วนไปค่อยมาเขียนแผ่นทองนะแม่เนาะอ่าเพราะว่าเราหลักๆให้อธิษฐานจิตเอาจิตของเราเป็นสิ่งสำคัญไปไหนเอาจิตเราไปด้วยพระพุทธเจ้าสอนเรื่องจิตนะแม่นะอ่าจิตเราเนี่ยสุดยอดเลยเราปรับตาปุ๊บเรานึกได้เลยว่าเราเอาอะไรวางไว้ไหนเพราะจิตมันเป็นตัวไปเราไม่ได้ไป พญานาคพระอุปคุตอ่าเอาวันไหนหยิบได้เลย เราได้บุญใหญ่แล้ววันนี้แต่อันนี้อยู่ที่ความชอบจ้ะอนุโมทนาสาธุนะพี่นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่นะอ่าเขาบอกการทำบุญไม่ต้องรอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าบางคนชอบบอกว่ารอถูกหวยก่อนรอรวยก่อนไม่ต้องจะมีเท่าไหร่ทำเท่านั้นอ่าบางอย่างเรารอไม่ได้อย่างเช่นอะไรสมมุติเราจะช่วยเหลือคนสักคนหนึ่ง เราบอกว่าเดี๋ยวไปทำงานก่อนรอให้มีโภคทรัพย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
วันวิสาขะเราก็พาเพื่อนๆมาทำบุญกันนะคะเพื่อนๆ ที่สำนักสงฆ์เขาพระครูนะคะ อยู่ในอยู่ในเมืองเลยเนาะ
อยู่ในเมืองศรีราชาค่ะ
ใช่อยู่ศรีราชา
พามาชมตรงนี้
ตรงนี้ก็มีพระนะ
ข้างบนก็มีพระโน่นด้านบนแต่
แต่ว่าสูง
สูงแต่เราขึ้นไปไม่ไหวค่ะเพื่อนๆสูง
<laughs> คุณครูจะขึ้นไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหวค่ะ
แล้วก็ผ้าไตรจีวรก็สามชิ้นสามชิ้นหลักๆสามที่องค์ประกอบ
ถ้าไม่สะดวกขับรถขึ้นมาก็เขาก็จะมีสองแถวรับส่งนะคะเพื่อนคนละยี่สิบ
อนุบุญได้นะพี่นะขอไม่มากร้อยยี่สิบ
เขาก็จะมีเบอร์โทรให้เราเรียกโทรเรียกเนาะ
ใช่
ถ้าคุณพี่ท่านใดยัง
สะดวกสบาย
สะดวกสบายอยู่
ไม่ได้ไหว้พระ
หรือว่าถ้าเพื่อนๆเอารถมาก็จอด
ด้านตรง
ถ้าจะได้ตามประตูนี้เข้าแยกไป
สามารถจอดรถไว้ที่ปั๊มปั๊มบางจากใช่ไหม
บุญได้เลย
ปั๊มข้างๆซอยข้างๆค่ะ
อ่าปั๊มข้างๆนะคะ
แล้วก็โทรเรียก
โทรเรียกสองแถวเลย
สองแถวลงไปรับสองแถวขึ้นลงก็ยี่สิบบาท
อ่า ถ้ามาตอนเย็นๆนี่น่าจะ
อากาศดีบรรยากาศดีค่ะ
สวยนะแบบแดดมันก็จะไม่ร้อน
ชมพระอาทิตย์ตกดิน
แต่อันนี้เรามาถึงประมาณบ่ายสองพอดีแดดกำลังร้อนเลย
ชมพระอาทิตย์ตกดินคงจะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ
<laughs>
ต้องเย็นๆน่ะถึงถ่าย
วิวสวยเย็นๆสวย
อันนี้ที่ทางเราขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหมรถน่ะ
มองไปก็จะเห็นวิวภูเขาแล้วก็จะเป็นวิวทะเลค่ะเพื่อนๆ
อ่า ข้างหลังเป็นภูเขาข้างหน้าเป็นแม่น้ำ
เป็น
ตามฮวงจุ้ยใช่ไหม
ข้างหน้าเป็นภูเขาอ่ะข้าง
ข้างหลัง
ข้างหลังเป็นแม่น้ำไม่น่าจะใช่
นี่ข้างหน้าเป็นข้างหน้าเป็นแม่น้ำข้างหลังเป็นภูเขา
ข้างหลังเป็นภูเขาสวย มองไปทางไหนก็สวยเป็นจุดชมวิวที่สวยมากค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าคนไม่ได้เยอะวันนี้สบายสบาย ขอพร
ขอเจริญศรัทธาสาธุชนคนใจบุญ ที่ขึ้นสู่สถานลานบุญลานธรรมด้านบนนี้ ด้านบนนี้ก็เป็นลานปฏิบัติธรรมมีพระประธานองค์เดียวองค์ใหญ่ พระพุทธลีลานาคบารมี พระพุทธรูปปางลีลาศิลปะสุโขทัย สูง สิบเอ็ด เมตร เก้าสิบเก้า เซนติเมตร ด้านหลังเป็นเขา ด้านหน้าเป็นน้ำนะที่คนจีนถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีเพราะว่าสมัยก่อน
ข้างหลังเป็นเขาด้านหน้าเป็นน้ำ
ถือว่าการค้าการขายเงินทองก็ดูจากนะครับ ด้านหลังเป็นเขา ไปก็จะ ส่วนที่พวกท้องถิ่น ที่ ด้านบนแล้ว ก็ขอพรองค์พระพุทธลีลานาคบารมีขอความเจริญรุ่งเรือง
ขอพรลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์
อาจจะถ่ายรูปเหรอ
อันนี้ถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง
ใช่ว่าขึ้นด้านบนไม่ต้องนำอะไรไปนะเพราะด้านบนมีพวงมาลัยให้พวกเราสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
อันนี้รถสองแถวสมัยก่อนนะคะเพื่อนๆไหนชมบรรยากาศ นาง <laughs> เอกประจำช่องของเราก็อยู่บนสองแถวนะ
เราไหว้พระขอพรเสร็จแล้วก่อนกลับผม แนะนำขอบอกบุญใหญ่นะ
ได้บรรยากาศ
ได้
สอง
ได้
บรรยากาศค่ะ
บุญนะพี่นะ
บรรยากาศเหมาะสมกับวัย
สองกองบุญใหญ่ๆที่วัดเราตอนนี้กำลังทำนะจ๊ะ
และวิวสวย
กองบุญแรกก็คือเป็นบุญสร้างวัดหนึ่งร้อยบาทสร้างพระอุโบสถสร้างซุ้มประตูวัดที่พักผู้ปฏิบัติธรรมที่พักผู้ปฏิบัติธรรมตู้ถัดไปก็เททองหล่อพระเศรษฐีนวโกฏวันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนานะเขาเรียกวันพุทธศักราชโลกเป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้า
ตอนนี้เขาก็กำลังก่อสร้างค่ะเพื่อนๆ วิวสวยสวย ยักษ์ สงเขาพระครูนะวิวสวยมากๆเลยเพื่อนๆ
เขาเรียกประสูติตรัสรู้แล้วก็
เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยค่ะ
ท่านใดที่จะลงไปนะเดี๋ยวค่อยลงไปนะ จะลงไปข้างล่างก่อนนะ